ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนค่ะ สวัสดีแม่ออกบางปนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียร์พี่สาว่า บอกว่าอยากนำเสนอนะ อยากนำเสนอว่า วันนี้พี่สาตำน้ำพริกปลากระป๋องค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องก็คือว่า เราไม่มีปลาทูเราก็เอาปลากระป๋องที่อยู่นะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะมา ประยุกต์ใช้เป็นปลาทู เป็นน้ำพริกปลาทูนะอร่อยมาก ก็ใส่ กะทิไปด้วยเนาะ อันนี้ก็พี่สาก็จะรินให้ น้ำมันมันออกไปแล้วก็เอาแต่เนื้อมันมาใช้นะ พอดีเสียงพี่สาจะเบาหน่อยเพราะว่ายังแพ้ยาวัคซีนอยู่นะ เพื่อนๆนี่ก็ใส่ปลาทูไปแล้วค่ะ พริกสดที่ซื้อมาแช่แข็งมันเขียวอยู่เนาะ อันแดงๆพี่สาก็เลือกใช้ไปหมดแล้วนะ <laughs> ไปเราไป ดูการตำน้ำพริกนี่น้ำพริกพี่สาก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่สาก็ มาตำพริกปลาทู <laughs> ปลาทูน่านะคะในกระป๋อง พอดีอากาศไม่ดีไม่ได้ไปไหนก็เลย ไม่ได้ถ่ายทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆดูนะ หิวข้าว มากินข้าวกันเนาะ อัปเดตการ ฉีดวัคซีนเนาะ พี่ยังมีอาการมึนๆเพลียๆอยู่เนาะแล้วก็ <coughs> ฟังเสียงมันยังเพลียอยู่เนาะ แล้วก็เจ็บตามเนื้อตามตัวตามกระดูก <coughs> แต่ไม่ถึงกับแบบว่า ไม่ถึงแบบว่า ป่วยหนักนะ ก็ พอหุงข้าวกินเองได้เนาะเพื่อนๆก็ พี่สาก็มาอัปเดตแค่นี้แหละคนรวยก็กินอย่างนี้แหละ มีอยู่ เมื่อวานนี้ก็ไป <coughs> อาเซียช็อปข้าวหมดเพื่อน ข้าวพูดถึงเรื่องข้าวหมดเนาะ น้องอัญญาโทรมา ก็เลยบอกว่า น้องๆเดี๋ยวพี่ไปร้านไทยก่อนนะ ไปทำไมล่ะพี่ ไปซื้อข้าวสารก่อนข้าวสารหมด แกก็หัวเราะว้ายเลยป๊าดคนรวย คนรวยข้าวสารหมดแกว่า <laughs> คนรวยอยู่ได้ยังไงข้าวสารหมด <laughs> ขำมากเลย ก็พี่ก็วันนี้ก็มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะ ถูกๆเพื่อนเพื่อนทุกคน ยังมึนๆหัวอยู่พูดสับสนอยู่นั่นนี่ <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ ทอดไข่แบบมืออาชีพค่ะเพื่อนเพื่อน ว่าทำไมถึงว่ามืออาชีพเอาก็ทอดกินทุกวันค่ะ <laughs> ความขี้เกียจพี่ก็ทอดทุกวันเลย น่าจะเป็นไข่อยู่แล้ว ทำคลิปเนี่ยไม่มีใครดูก็เปิดทิ้งเปิดขว้างไว้นะเพื่อนๆ <laughs> ปล่อยมันไปเปิดแล้วก็ปล่อยมันพูดคนเดียวเนาะไม่ต้องดูก็ได้เพื่อนๆ <laughs> ทุกวันนี้นะทำอะไรก็ไม่มีใครดูใครแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นตาเหลือตนชาติ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ข้าวแดงๆนะข้าวพิสานะ ก็คือทำไมต้องกินข้าวแดงอ้าวก็ข้าวหมดก็เหลือข้าวแดงก็หุงข้าวแดงไปก่อนนะ <laughs> ก่อนที่จะไปเอาข้าวสารมานะ <laughs> พอดีหุงเหลือเนาะคนรวยเนาะ นี่อากาศข้างนอก ของเหลือก็เก็บมากินหมดนี่วันนี้ก็คืออากาศข้างนอกฝนมันตกเพื่อนๆ ไม่ได้ไปไหนหรอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก จ้าขอบคุณมากที่รับชมนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคนที่มาแวะมาเยี่ยมเยียนพี่สานะรวยๆปังๆทุกคนนะคะเวลาฝนตกนี่คิดถึงบ้านมากคิดถึงเมืองไทย โอ้ยสวัสดีค่ะ